สวัสดีครับพี่น้อง พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งนาห้วยคือเก่า ตัดหญ้าคันแท ทำความสะอาดหญ้าคันแทรอบสุดท้าย บริเวณหนองสาก็ตัดมาแล้ว ตัดเรียบร้อยเบิดละ เบิ่งติละ ตัดแล้วมันก็เป็นตาเบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ตัดมันก็ฮกโพด กันหนูนำ หนูก็ โอ้ มีแต่ฮูล่ะ หนูเริ่มเข้ามาอยู่ล่ะ แบบคูฮกๆ แบบนี้แหละเนี่ย ถ้าเฮาตัดนี่ เฮาตัดของเฮาฝั่งหนองสานี่ หนูก็จะไปอยู่ฝั่งฮกๆ พุ้นล่ะ นาเพิ่นพุ้นล่ะเนาะ นี่ พ่อใหญ่กานต์ที่ว่าซังหนูบ่ซังเด้พี่น้อง พ่อใหญ่กานต์ซังอยู่หนูนะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮ็ดให้คันแทมุ่นเบิด บ่ไหว นี่เครื่องตัดหญ้าคู่ใจ ตัด แต่ว่าน้ำมันจะเบิดละ เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำมัน รถก็ลงมาบ่ได้ อยู่พู้นกอไผ่พุ้นละ อยู่หม่องหลังคาบ้านพุ้นละ ทางมาฮอดส่ำนั้น ทางรถอะ เพราะว่าลงมาบ่ได้ ตอนนี้ก็เหลือฝั่งนี้ ไปหาคูห้วยพุ้นละ พ่อใหญ่กานต์มาตัดทีมื้อหนึ่งก็ทีละเล็กทีละน้อยเนาะ เพราะว่าตัดบ่เต็มมื้อ มันฮ้อน อากาศมันฮ้อน กลางเว็นนี่ฮ้อน แต่ว่ากลางคืนนี่ฝนตกเด้พี่น้อง โอ้ จักเป็นจั่งใดเนาะครับ เอาเนาะ ภูมิอากาศ อากาศประเทศไทย แต่ว่ามันปรวนแปรทั่วโลกละพี่น้อง ตอนนี้อากาศ เพราะว่าโลกร้อนเนาะครับเนาะ แต่ว่าหม่องนี่ตัดบ่ได้นี่ เหลือไว้นี่หย่อมหนึ่งนี่ เพราะว่าทางพุ้นคันแทมันจะขาดบ่นะ หมาไปกวดใส่บ่นี่ หมาไปกวดคันแท ตัดบ่ได้เลย สุเทื่อพ่อใหญ่กานต์ลงข้างนอก ไปข้างนอกพุ้นแล้วไปตัดมา แต่ว่าน้ำมันหลาย นาเพิ่นพร้อมนะ มันเป็นนาเพิ่นพร้อม ตอนนี้ข้าวมันใหญ่แล้ว เฮาลงเดี๋ยวข้าวเพิ่นสิหัก เพราะว่าข้าวก็กำลังถอกนี่พี่น้อง นี่เห็นบ่ เพิ่นว่าข้าวเจ้าใหญ่หอมมะลิอะล่ะ แต่ว่ามันคือถอกส่ำข้าวเจ้าดอนี่ ข้าวเจ้าดอก็กำลังถอกส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าข้าวถ้าเฮาหว่านซ้ามันก็ถอกซ้าเด้ ถ้าเฮาตัดต้นข้าวก็ถอกซ้ากว่าที่เฮาบ่ได้ตัด สังเกตเบิ่งพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวไปเอาน้ำมันกัน ฮ้อน ฮ้อน โธ่ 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 อากาศแดดกลางเว็นนี่ โธ่ โธ่ ตั้งแต่เช้ามานี่ ถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง มันฮ้อนแบบฮ้อนผิดปกติ ฮ้อนอบฮ้อนอ้าว ระวังหน้ามืดตามัวเด้อ หายาดมยาหอมไปนำ นี่เบิ่งแต่ละ เอาแล้ว เอาแล้ว ข้าวพ่อใหญ่กานต์เริ่มแล้วนี่ เห็นบ่ หม่องนี่นี่ หญ้าใบข้าวมันหลายเด้ หม่องนี่ เฉพาะหม่องนี่นี่ หญ้าใบข้าวมันพาล้ม นี่หญ้าใบข้าวมันหลาย เฉพาะหม่องนี่เนี่ย เฉพาะหม่องนี่ล่ะ หญ้าใบข้าวมันออกเป็นผืออยู่นี่ แล้วว่าบ่ตัดดอก ว่าพ่อใหญ่กานต์น่ะบ่ตัดดอก เพราะมันมีบ่หลาย ไปๆ มาๆ มันเฮ็ดให้ข้าวล้มบัดนี้ หญ้าใบข้าวอะ ถ้าไผบ่ฮู้จักนี่ เบิ่งไปด้วยสายตาแบบนี้นี่ ก็นึกว่าข้าวเบิดอะ แต่ว่ามาเบิ่งใกล้ๆ มันบ่แม่น แต่ว่าของพ่อใหญ่กานต์พุ้นน่ะ แถบคูทางใต้พุ้นน่ะ ทางพุ้นน่ะ ทางวันออก ทางคันคูพุ้น พ่อใหญ่กานต์ตัดสองสามหน้ายาวเหยียดไปพุ้นเด้ อ้อมไปพุ้น หญ้าใบข้าวมันหลาย พ่อใหญ่กานต์ตัดออกเบิดเลย ตัดมันก็ มันบ่คือฆ่ากำจัดวัชพืชแบบพ่นยาฆ่าหญ้าเนาะครับเนาะ ตัดมันก็ขึ้นมาคือเก่า แต่ว่ามันก็ไคกว่าที่บ่ได้ตัดดอก แต่ว่าหม่องนี้พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ตัดนี่ พอบ่ได้ตัดมันมีหย่อมอยู่นี่ล่ะ หญ้าใบข้าวมันหนา พอฝนตกลงมานี่หญ้าใบข้าวนี่มันอ่อนเนี่ย มันจะบ่คือต้นข้าวพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้ต้นข้าวเฮาล้ม เบิ่งเลยนะ นี่ทางกลางนี่ แต่ว่าก้านมันต้นมัน มันจะน้อยกว่าต้นข้าว ออกแดงๆ ขาวๆ น่ะ หญ้าใบข้าว ใบมันก็ส่ำใบข้าวเลย แบบใบข้าวหั่นล่ะ ใบมัน <laughs> สูงส่ำข้าว ข้าวใหญ่ส่ำใดมันก็ใหญ่ส่ำนั่น แล้วถ้าหากว่าเฮาตัดมันก็ถอดยอดออกมาใหม่เด้ หญ้าใบข้าวน่ะ เป็นตาซังนี่พี่น้องเอ้ย แถวบ้านเอฟซีมีบ่หญ้าใบข้าวน่ะ มาเว้าสู่กันฟังหน่อยเด้อ บ้านพ่อใหญ่กานต์นี่ก็ข้าวหนาๆ นี่ บางหม่องนี่ หญ้าใบข้าวออกหลายๆ นี่บ่ได้ข้าวเลยเด้ บางคนก็ตัด แต่ว่าการตัดข้าวนี่มันบ่ได้แก้ปัญหาให้ต้นข้าวยุบ ให้หญ้ายุบ ให้หญ้าตายเนาะครับเนาะ เพียงแต่ว่าต้นหญ้าก็คือเก่า แต่ว่าต้นหญ้ามันจะยอดลงไปกว่าต้นข้าวอยู่ ต้นข้าวมันก็ เวลาถอดยอดมันถอดเร็ว มันถอดเร็วกว่าต้นข้าว มันถอดยอดเร็วกว่าหญ้าเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็ซ่อยตัดวงจรระบบหญ้าไป ซ่อยตัดวงจรหญ้าไปได้สักพักหนึ่งหั่นล่ะ เพราะพ่อใหญ่กานต์อยากให้มีเงินหลายๆ เนี่ย พ่อใหญ่กานต์อยากซื้อยาฆ่าหญ้ามาพ่นพุ้นละ แต่ว่ามันก็มีทั้งดีทั้งเสียนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็อันตรายนี่แหละเนาะ นะ พ่นยาฆ่าหญ้าแล้ว ถ้าข้าวเฮากินข้าวหยังนี่ สารมันตกค้างเด้ สารกำจัดวัชพืชมันตกค้างเนาะครับเนาะ เอา ก็ฝากไว้พี่น้อง ตัดหญ้าคันแทรอบสุดท้ายแล้วเด้อตอนนี้ จากนี้ไปก็บ่ต้องตัดแล้วล่ะ ข้าวเหลืองข้าวทอกก็พอดี หญ้าโป่งออกมาก็ปล่อยงัวมาเด้ เอางัวให้งัวกินมาเด้ พอดีเลยหญ้าอ่อนๆ แล้วถ้าหญ้าหลายๆ นี่ก็เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้อง ข้าวมันล้มเด้ เนี่ยการตัดข้าวก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับเนาะ บ่ตัดก็ดีไปอย่างหนึ่ง เลือกเอา <laughs> ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้บ่มีหยังพี่น้อง พามาเบิ่งหญ้าคันแทแล้วก็ข้าวเนาะครับเนาะ นาห้วย กำจัดหญ้า วิธีกำจัดหญ้าเนาะครับเนาะ แล้วจะเฮ็ดจั่งใดต้นข้าวเฮา มันได้เก็บเกี่ยวให้ได้ผลผลิตมากที่สุดหั่นละ เอามาเว้านำกันเด้อพี่น้อง คอมเมนต์มาเว้านำกันครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ไปก่อน สวัสดีครับ